สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเย็นตาโฟต้มยำนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ นำรากผักชีเนี่ยมาทุบก่อนเลยนะฮะ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะครับผม ตามด้วยรากผักชีคนอก้อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูนะครับผม ต้มเราใช้ไฟแรงได้เลยฮะ เครื่องทั้งหมดเนี่ยครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ทำกินเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นปลา เป็นเลือดนะฮะ เป็นปลาหมึกกรอบนะครับผม เครื่องเย็นตาโฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ พวกปลาเส้นนะฮะ แล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อันนี้เราเตรียมน้ำซุปไว้ก่อนนะ จากนั้นเราก็นำเลือดนะครับผม มาต้มแยกหม้อต่างหากนะครับ ต้มใช้ไฟกลางทิ้งไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำแผ่นเกี๊ยวนะครับผม อันนี้เราก็จะขูด แป้งที่เกาะอยู่บนตัวแผ่นเกี๊ยวเนี่ยออกนะครับผม พยายามหมั่นดูแต่ละหม้อที่เราตั้งไว้ด้วยนะฮะ ก็จะมีหม้อที่เราต้มเลือดนะฮะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อน แล้วก็หม้อน้ำซุปนะครับ ถ้าน้ำซุปเดือดก็ ใช้เป็นไฟ กลางได้เลยฮะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชแล้วก็จะทอดแผ่นเกี๊ยวนะครับผม แผ่นเกี๊ยวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้ววันนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีจากชายสีนะฮะ ส่ง เป็นตัวผงเย็นตาโฟนะครับผม แล้วก็เป็นตัวหัวเชื้อต้มยำนะฮะ มาให้เรา ทดลองทานดูนะครับ จากนั้นก็ตั้งหม้อต่างหากนะครับสำหรับ ลวกของสดนะฮะ แล้วก็จะนำลงไปลวกแล้วก็ ลวกผักต่างๆนะครับ วันนี้เส้นที่ใช้ก็จะเลือกเป็นเส้นใหญ่นะครับผม ลวกเส้นใหญ่แล้วก็ตามด้วยผักของเรานะครับ ตามความชอบได้เลยนะฮะ เครื่องของเราก็จะมีเป็นลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลาลักบี้ ลูกชิ้นเต้าหู้นะครับผม เป็นปลาหมึกกรอบ เป็นลูกชิ้นปลาเส้นนะฮะ ใครชอบเครื่องแบบไหนก็ใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ทำกินเองที่บ้านนะฮะ ก็เครื่องก็จะเยอะๆหน่อยนะครับผม ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ จากนั้นก็ใส่ตามด้วยเลือดนะครับผม วันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวเลือดหมูนะฮะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเลือดไก่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตักน้ำซุปจากหม้อของเรานะครับ แยกมาใส่หม้อต่างหากตามด้วย ตัวผงเย็นตาโฟนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อต้มยำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่กระดูกหมูลงไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบทานกระดูกหมูนะ จากนั้นก็นำไปราดบนตัวเครื่องของเราได้เลยนะครับ โรยหน้าด้วยตัวกระเทียมเจียวแล้วก็ผักชี ตามด้วยแผ่นเกี๊ยวที่เราทอดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับกับเมนู เย็นตาโฟต้มยำนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำทานดูได้นะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ